สบายดีพี่น้อง พ้อกับบ่าวตุ่น สาวจิดพาแซ่บเนาะ
ไลฟ์สดบ่น่ะ ถ่ายทอดสดบ่น่ะเออไลฟ์สด
มื้อนี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาสีดยาพี่น้อง
อ่ามา เออพอแล้วไหมนักข่าวที่ข่าวโซ่
เพิ่นมาสีดยาอยู่ข้างนอกเนาะ ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ เดี๋ยวให้เดี๋ยวบ่าวตุ่นสิ
สบายดีสบายดีเนาะนี่ก็อยู่บ่อนกักโตเนาะพี่น้องเนาะ
ถ่ายให้ชมนะพี่น้อง
ก็
เพิ่นมาพ่นยาเนาะพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นมาพ่นยาแพทย์หมอเพิ่น ลงมาตุนกักโตพี่น้องอยู่สะหวันนะเขตเนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาพ่นยาให้เรา เบิ่งแต่บรรยากาศเก่าๆนะพี่น้อง เพิ่นสิมาฉีดยาฆ่าเชื้อ สุขสบายดีพี่น้อง ยาม สายๆ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาพ่นเชื้อเนาะ เออสีชมพูเลยมื้อนี้
หนักยังไงเธอ เออผมหายจับเลยคนนั้น
สบายดี
ได้
หน้าคนหรือหน้าแมวเนี่ยก็มุมเนี่ย
อยากไปน้ำพอเพิ่นไปน้ำพอเพิ่น
เชื่อว่าเราก็บอกว่าออกมาแล้วอ๋อมันถ่ายคลิปอยู่เนาะ <laughs> ลบรถหน่อยเด้อ ทางคุณหมอเพิ่นมาฉีดยาพี่น้อง ขอบใจเนาะวิชาการเพิ่น ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ มีแต่บรรยากาศเก่าๆพี่น้อง แต่ก็คอยเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ นะพี่น้อง ให้บ่าวตุ่น สาวจิดพาแซ่บ เป็นกำลังใจเนาะ อืม จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ ศูนย์กักตัวเนาะให้พวกเรา ทั้งหลายนี่แหละ เป็นกำลังใจให้แหน่เป็น เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ แพทย์หมอเนาะ เป็นกำลังใจให้ พวกเรา ที่กักตัว ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ พี่น้อง ผู้ใดได้ผู้ใดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตุ่นเนาะ นี่เป็นโฮมพี่น้องโฮม โฮมกองสีดา ตึกนี่ตึก เพิ่นสิได้กลับแล้วบัดนี้เนาะ ว่าตุนเหลือสี่มื้อเฮ้ย ตุนเหลือเจ็ดมื้อพี่น้อง เพิ่นสิได้กลับแล้ว เป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่พี่น้องฉีด ทางนี้มาใหม่พี่น้อง ดีใจนะเพิ่นสิได้กลับแล้วเนาะ ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง เป็นบรรยากาศเก่าๆเนาะก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวออกไปนี่ว่าต้นสิเฮ็ด คอนเทนต์ใหม่ๆเนาะพี่น้อง ว่าต้นก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์ให้นะ
ให้บ่าวตุ่นเด้อ สบายดี มาเห็นหน้าเนาะ สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย